สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับฟิวฟิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาโทรแกล้ง
ค่ะ
FC กันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า FC คนนี้ไม่ธรรมดานะคะ เขาคือ Sunday VK ของเรานะคะ
ซันเด ย์
Sunday Sunday เดี๋ยวเราจะมาโทรแกล้ง Sunday กันค่ะ อยากรู้เหมือนกันอาการเขาจะเป็นยังไง
น้องฟิวชื่อลินจีนี่ชื่อฟ้านะคะ
แค่แบบนึกแค่แบบคิดขึ้นมาก็ขำแล้วนะคะ Sunday จะเป็นคนพูดน้อยนะคะ ไม่รู้ว่าคราวนี้จะรับสายไหม
二度と愛せない
เพลงรอสาย
決めてたけど。
ฮัลโหล
ใครวะ
ซันเดย์ใช่ซันเดย์เปล่า
ฮัลโหล ใครอ่ะใครวะ
ใช่ซันเดย์หรือเปล่า ตอบให้ตรงคำถามด้วย
มันคุณเสียงอะ
อะไร
ไม่ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
เนี่ยแหละซันเดย์เราจำเสียงนายได้
ใครวะ
แนนไง
เราเล่นเจ
ใครนะ
แนนไง
แน่ไหนวะ
เอ้าเนี่ยเราได้เบอร์เธอมาจากเพื่อนเธออะ
คนไหน
เพื่อนเธอในห้องอ่ะ
ห้องไหนเนี่ย
เอาเราไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันกับเธอ
ใครวะ
ชอบเล่นกุชจี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวใครอ่ะ
ได้ข่าวว่าชอบเล่นสกูชี่ใช่เปล่า
รู้จักตอนไหนวะ รู้จักตอนไหนตอบก่อนรู้จักตอนไหน
อ่าเนี่ยก็รู้จักกันครั้งแรกนั่นแหละเนี่ยโทรมาหาเนี่ย
เอาไปซื้อละ
อ้าวนี่พูดดีๆป่ะ
ใครวะ
ก็บอกอยู่ว่าชื่ออะไรก็พูดไปเมื่อกี้
ใครอ่ะไม่รู้จัก
เอ้าเนี่ยอุตส่าห์ขอเบอร์เธอมาจากเพื่อนเธอในห้องเลยนะ
มีอะไรวะเนี่ย
ก็ถามว่าชอบเล่นสกุชชี่เหรอ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ถามเฉยๆว่ามีไรปะล่ะเจอได้นะ
รู้ว่าบ้านอยู่ไหนรู้บอก
อ้าวแต่ที่รู้นายอยู่โรงเรียนโยธินน่ะ
เออแล้ว
พูดอย่างนี้นักเลงเหรอ
เออนักเรียน
เจอได้นะ เอาเลยเปล่าพรุ่งนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเจอกันหลังเซเว่นปิด
โอ้ไม่ปิดเปิด24 ชั่วโมง
เจอได้บิ๊กซีปิดก็ได้นะบิ๊กซีปิดก็ได้
ปิดเดียวคือตอนเช้งอ่ะ สาขาไหน
แล้วสรุปชอบเล่นสกุชชี่ใช่ไหม
สาขาไหนตอบก่อน
สาขาใกล้บ้านนายอ่ะ
ไม่มีเซเว่นอ่ะแถวบ้านอ่ะไม่มี
อ่ะถ้างั้นอดเจอ
เออ
ได้ข่าวว่าชอบเล่นสกุชชี่ใช่ไหม
ไม่มีข่าวไม่เคยเป็นข่าว
มาเคลียร์เรื่องสกุชชี่จบก่อนดีกว่าอ้าวเงียบทำไมอ่ะเงียบทำไม
เอาก็ร้อยถามไง
เอาก็ถามไปแล้วนี่ไง ได้ข่าวว่าชอบเล่นสกุชชี่เหรอ
ก็ถามอีกรอบดิ ถามอีกรอบดิ
เอาก็ถามไม่ฟังเรา
เออ
อ้าวตอบดีๆสิครับ เดี๋ยวรู้อะไร
เดี๋ยวรู้แน่
รู้ว่า
รู้ว่าชอบเล่นหรือไม่ชอบเล่นไง
เรารู้นะว่าเธอชอบเล่นอ่ะ
เอ้าไม่บอกไม่ชอบเออ
เอาพูดอย่างนี้ต้องการอะไร
ผู้หญิงผู้ชาย ไป เอาเบอร์จากไหนถามจริง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลนายเล่นอุจจี้เปล่า
ใครวะ
อ้าว เราจะไป เจออุจจี้นายไง
อะไรอยู่เนี่ยนี่ไงมันขาด
มีของเยอะเปล่าเราอยากไป เอามาเล่นบ้าง อ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลตาเด อ่ะฮัลโหลตาเดเงียบทำไมอ่ะ
ซันเดย์
อะไรวะ
ฮัลโหล
เงียบทำไม
เดี๋ยวคุณละคุณละเริ่มคุณละ
เราอุตส่าห์ ไปขอเบอร์เพื่อนนายมาเราอยากได้กุชจี้
ว่าถาม รู้ละใครรู้ละรู้ละ
เราอยากได้สกุชชี่นายอ่ะ
นายยกเราอีกฟิล์ม
มีไหน
ฟิล์มไหน
Happy Channel
ผิดคนหรือเปล่า
เราไม่รู้จัก
ไม่จำเสียงได้แล้วเริ่มคุ้นเสียงแล้ว
เนี่ยก็สั่งสกุชชี่ไว้อ่ะกล้วยยักษ์อ่ะ
อ๋อ รู้แล้วใครเอาเบอร์ไปตอนนั้น พ่อเธอโทรมาเนี่ยทักมาเนี่ยว่าจะนัดถ่ายคลิปอะ
ตอนไหนอ่ะ
เมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เราขอเพื่อนนายมาไงเด็ก
ไม่
เชื่อดิ
น่าท้าสาบานดิ
โอ้โห โอ้ซันเดย์คุณดังเลยครับตอนนี้นะครับคุณแบบหืม
อยู่ออกรายการเนี่ยมันแก้โทรแกล้ง FC
ซันเดย์แบบว่ากวนมากอ่ะ
โอ้ซันเดย์นายโหดมากเลยอ่ะ
สงสัยจะอยากมีข่าว
ตอนแรกก็นึกว่าใครแล้วโทรแปลกหน้าโทรมา
อ่ะจริงดิโอ้โหซันเดย์เดี๋ยวโอ้โหซันเดย์นักเลงนะเนี่ยเราเนี่ยหืม
ดูเขาคุยกัน
ฟิล์มดัดเสียงมัน
จริงดิ
ของเหนือชั้น
เหนื่อยจัง นะครับตอนนี้นะครับเราก็คุยกับซันเดย์นะครับสีฟิล์มเขานะครับโอ้โหตอนแรกสีอะไรสีอะไรด่ากันเละเทะเลยเนี่ยฮะซันเดย์
เราซันเดย์ด่าฟรีๆเฉยเลยยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยอ่ะ
กราบขออภัย
ไม่ให้อภัย
ตอนนี้ซันเดย์ก็จบม.3
สอรี่
แล้วใช่ไหมเตรียมขึ้นม.4 แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
จะไปต่อที่ไหนอะซันเดย์
ที่เดิม
ขอที่เดิมครับ
อ๋อต่ออุ้ยตายพูดเพราะ
เมื่อกี้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ถูกต้องเมื่อกี้นี่หูใส่ยับเลยอะปกตินักเลงอย่างนี้ป่ะซันเดย์
โอ้อยู่กับเพื่อนอย่างนี้แหละ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อนะปกติเจอกันนี่ยิ้มหวานๆนะผมโทรหาหน่อยเดียวทำเป็นมีปัญหานะเราเนี่ย
แต่ยังไม่ปกติ ที่หวานพูดครับค่ะ
ซันเดย์นี่โหดมาก
แล้วยังไงแล้วไงฝากบอก FC Happy Channel ไงมั่งเนี่ยซันเดย์เนี่ย
ก็กด unsub หมดเลยครับ
อ๋อกด unsub ไปหมด unsub ซันเดย์ใช่ไหม
กด subscribe เยอะๆกดแชร์กดไลค์
<laughs> ถามเลยหน่อยซันเดย์เมื่อกี้คิดว่าใคร
นึกว่าคนแปลกหน้าแถวบ้านโทรมา
จริงดินึกว่าคนแถวบ้านเหรอเมื่อกี้
ใช่แล้วครับ ใช่ พอฟังไปมาเสียงคุณและแอปเสียงเงี้ย
แอปเสียง
มีเสียงหลุดมานิดนึง
ซันเดย์แบบกวนมากอะจริงๆ
โอ้ยซันเดย์เขาดูเห็นเขาอย่างนั้นนะครับเขาดูนะครับซันเดย์นะไม่ได้นะทำ
อ๋อเพิ่งรู้ท่าแท้ซันเดย์ก็วันนี้แหละ
เนี่ย ซันเดย์แอปเสียงแมนด้วยนะ
นะ
เออปก
อะไร
อย่าไอ้นะอันนี้อะไร
มาแปลกโทรมาทำไมมีไลน์เบอร์เราจากไหน
นี่
ก่อนไม่ไปคุณแล้วให้เบอร์ไปเมื่อวาน
ให้เบอร์ไปว่า
การบ้านไม่ดีไงไม่มีเพื่อนซันเดย์ไม่งั้นจะได้อำถูกไอ้ห้องนี้ห้องนั้นให้เบอร์มา
หนูรู้
ฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะโทรแกล้งใครนะครับเราจะไม่แกล้งคนใกล้ตัวละชอบรู้ทันอะไรอย่างเงี้ย
น่าเบื่อ
อ๋อนี่แสดงว่าเราขอเบอร์แน่เลย
ซันเดย์
แต่ถ่ายคลิปก็โทรมาแกล้งกัน
เออนี่ <laughs> ซันเดย์รู้ทันนะครับไม่เป็นไรก็คลิปนี้ก็ถือว่าสนุกไปนะครับซันเดย์ก็ตกเป็นจำเลยของสังคมไปแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะโทรแกล้งใครที่ไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะบ๊ายบายซันเดย์บ๊ายบายเลยดิ
บ๊ายบาย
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 แค่นี้เองเหรอ
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บซันเดย์บอกนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบ
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบ
อย่า
าย
าย
ลืมกด subscribe ด้วยนะคะ